สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นครั้งแรกที่ผมขึ้นมายืน บนเพดานบ้านนะฮะ หรือว่าห้องใต้หลังคา ก็กว่าจะขึ้นมาได้ก็ทำใจอยู่ตั้งนาน พอขึ้นมาได้เสร็จก็ต้องหาทางลงให้ได้ เหมือนมีคนบอกว่าขึ้นเป็นก็ต้องลงเป็นนะครับ ผมก็เลยนั่งคิดว่าเอ๊ะ ถ้าขึ้นมาแล้วจะลงยังไง ก็ทำอุปกรณ์ไว้ตัวหนึ่งนะครับ เป็นเหมือนกับบันไดลิงนะฮะ ทางขึ้นผมอยู่ตรงนี้ครับ ขึ้นจากห้องน้ำขึ้นมานะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นบริเวณบ้านทั้งหมดนะฮะ เคยขึ้นมาตอนหน้าร้อน แต่ว่าตัวไม่ได้ขึ้นฮะ ขึ้นแต่หัว อยู่ไม่ได้ เดี๋ยวนะฮะ มืดไปหน่อยนะครับ ผมขอใช้แสงไฟช่วยนิดนึง มามาแล้ว เดี๋ยวนะครับ อ่า แสงไฟช่วย ช่วยได้เปล่าเนี่ย นะครับ ก็อาจจะมืดไปนิดนึงนะครับ ก็เป็นบริเวณบ้านทั้งหมดนะฮะ บ้านของผมเป็นทรงสี่เหลี่ยม น่าจะจัตุรัส ก็จะมีปล่องระบายอากาศอยู่สองปล่องนะครับ อันนี้ก็วนวนรอบแล้วนะครับ คราวนี้มาดูปล่องระบายอากาศนะครับ ที่เห็นแสงแสงที่ส่องสว่างตรงนั้นเป็นแสงจากปล่องระบายอากาศปล่องนี้ครับ เนี่ยฮะ แต่ที่ผมยืนอยู่เนี่ย จะสว่างอีกปล่องนึงนะครับ ก็คือปล่องนี้นะครับ ถ้าอากาศร้อนๆ น่าจะเริ่มร้อนแล้วล่ะนะฮะ เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะหมุนเอง เป็นอุปกรณ์ระบายอากาศ แต่ถ้าอากาศเย็นตัวนี้ก็จะไม่หมุนนะ เมื่อกี้ตอนผมเข้ามาทีแรกไม่หมุนครับ ตอนนี้แดดออกแล้ว แสงเริ่มเข้ามาแล้ว แสงเริ่มแรงแล้วนะครับเนี่ย ทีแรกที่เข้ามายังไม่ค่อยแรง ก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะจะทำอะไรบนนี้ได้บ้างนะครับ แต่ถ้าจะทำก็ต้องขึ้นได้ ลงได้ และที่เห็นเป็นสีออกเทาๆนี่จริงๆมันสีเงินนะฮะ เป็น แผ่นปูกันร้อนครับ พอดีช่างขึ้นมานะฮะ เคยมีช่างขึ้นมา ผมก็เลยสนใจขึ้นมา จะมีสายไฟขึ้นมา ตอนที่ช่างขึ้นมาตอนบ้านที่ผมซื้อต่อเขา เขาทำไว้หมดแล้ว แต่ที่ทำเพิ่มเติมก็คือการดู ทีวีดาวเทียม พี เอส ไอ นะครับ จาน สามพัน นะฮะ ดูได้ชั่วชีวิต เขาก็ขึ้นมาเดินให้ครับ เพราะว่า ถ้าไม่เดินมันก็เลาะไปตามผนัง ปรากฏว่ามันก็มี พอเขามาเดินเสร็จเขาก็คงไม่ได้เก็บนะฮะ ก็คือจะเห็นว่าตรงเนี้ยโผล่อยู่ ถ้าเราไปทำให้เรียบร้อยซะนะครับ นะ ถ้าทำให้เรียบร้อยก็จะ จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะ พลิกปึ๊บ อืม อย่างนี้ อ่า อย่างเงี้ยเรียกว่าเรียบร้อยฮะ นี่นะครับ เนี่ย อ่า เรียบร้อย คือปูฮะ แต่พอดีเขาพลิกออกแล้วก็เจาะนะฮะ ก็เลยไม่เรียบร้อย ก็เป็นรอบๆนะฮะ บริเวณรอบๆ ผมก็ พาเดินชมแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เป็นอีกปล่องหนึ่ง นะครับ ปล่องนี้ยังนิ่งอยู่นะ อากาศยังเย็นๆนะฮะ แต่ถ้าอากาศร้อนก็จะหมุนติ้วติ้วติ้วเลยนะครับ ก็ต้องค่อยๆเดินนะฮะ เดินแรงไปเดี๋ยวตัว ตัวจะตกลงไป ใต้เพดานทะลุลงไปข้างล่างนะฮะ ก็ต้องระวังนิดนึง อันตรายครับ ไม่ควรขึ้นมาฮะ พอดีผมมี วันนี้มีโอกาสนะฮะ ต้องการขึ้นมาเคลียร์อะไรหน่อยนึง ไม่ได้ไปไหนครับ วันหยุด วันเป็นวันจันทร์นะ สิ้นปีก็หยุดสามวัน ก็วันนี้ ขอจบนำการนำเสนอ ภาพบริเวณ ห้องใต้หลังคา แสงอาทิตย์เริ่มมาแล้วครับ วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้คงประมาณเก้าโมงฮะ หมอกหายแล้วครับ สวัสดีครับ